อย่างที่บอกว่าข่าวนี้มีความคืบหน้าเหตุมันเกิดตอนสิ้นปีนะครับ31 ธันวาคม มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลอพาร์ตเมนต์นะครับถูกใครก็ไม่ทราบเนี่ยเอามีดมาแทงนะครับแทงเขาเสียชีวิตเลย ล่าสุดเนี่ยตำรวจไปคุมตัวสองสามีภรรยา ซึ่งต้องสงสัยว่าเป็นมือแทงนี่แหละมาสอบนี่นะครับ อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 31 ธันวาคมเวลาประมาณสักเที่ยงคืนเศษๆมีชายฉกรรจ์ยกพวกไปรุมกระทืบนายถาวรวัฒนาอายุ 53 ปี ซึ่งก็เป็นคนดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง จุดเกิดเหตุอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 31 ตำบลนาเกลือบางละมุงชลบุรีจนกระทั่งคนถูกกระทืบถูกแทงนี่นะครับเสียชีวิต เนื่องจากว่ามีปากเสียงทะเลาะกับผู้เช่า เรื่องตกลงค่าเช่าห้องไม่ได้ เพราะผู้เช่าเข้ามาพักเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม แต่ไม่พอใจที่ถูกคิดค่าเช่าเต็มเดือนว่าอย่างนั้น มีความคืบหน้าเรื่องนี้เมื่อวานนี้นะครับตอนบ่าย 2ตำรวจได้เชิญตัวนายณภัทรและนางสาวรัชยูจากบ้านพักย่านซอยเขาตาโล อยู่ที่ตำบลหนองปลือเนี่ยนะครับมาสอบสวน นางสาวรัชยูยืนยันว่าปมเหตุมาจากเรื่องค่าเช่าห้อง ตอนแรกผู้ตายตกลงเรื่องค่าเช่าห้องครึ่งเดือน แต่กลับให้เขาจ่ายเต็มเดือน ซึ่งตอนที่มีคุยกันก็มีปากเสียงกันว่าอย่างนั้น ผู้ตายได้ตะโกนด่าทอเธอเสียหายหายด้วยถ้อยคำหยาบคาย และก็ปรีจะมาทำร้ายเธอก่อน โชคดีที่สามีเธอมาเห็นพอดี ก็เลยเข้าไปเคลียร์และก็ถามผู้ตายว่าทำไมต้องมาด่าผู้หญิงด้วย ซึ่งผู้ตายได้โทรศัพท์เรียกพรรคพวก 4-5 คนมา ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าสามีเริ่มชกต่อยคู่กรณีก่อน สามีก็เลยโทรเรียกพวกมาให้ช่วย เพราะบอกว่าไม่ปลอดภัย หลังจากพวกมารุมทำร้ายผู้ตายล้มลง นะครับ ตอนนั้นเธอคิดว่าแค่ล้มลงเฉยๆ ไม่คิดว่าถึงขั้นเสียชีวิต แล้วเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ แต่กลัวเรื่องความปลอดภัยก็เลยพาลูกที่ป่วยเนี่ยนะครับไปอยู่ที่บ้านเพื่อนก่อน พอเห็นข่าวว่านายถาวรเนี่ยเสียชีวิตเธอก็ตกใจเหมือนกัน ตั้งใจว่าจะมาพบตำรวจอยู่แล้ว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิต เอาฟังเสียงคู่กรณีครับฝ่ายหญิงครับ
หนูไม่ได้คิดว่าเขาจะเสียชีวิต
อืม
หนูคิดว่าเขาอะจะต้องมาแจ้งความหนูยังพูดเขาเลยว่า ถ้าไปเปิดกล้องหนูพูดว่าจะไปแจ้งความกลับเหมือนกันเพราะคุณมาด่าฉันคุณจะมาทำร้ายร่างกายฉัน
นะจะขนของใช่ครับผมอ่าอ่า
ค่ะคือน้องไม่เห็นพอดีว่าเขาจะตีหนูเขาด่าหนูอยู่แล้วเขาจะตีแล้วเมียเขาก็กอดไว้
อ่า อ่าอ่า
เมียเขาก็กอดไว้ค่ะว่า อย่า แล้วเมียเขาก็เคยบอกหนูว่าผัวเขาอะ ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้จนต้องย้ายกลับมาจุดนี้เพราะนิสัยแบบนี้แล้วผัวเขาก็ตีเขามา2 วันก่อนเขาเล่าให้หนูฟังเอง
เออกัน
ก็พอมีปากเสียงใช่ไหมคะเขาโทรตามพวก
อืม
แล้วน้องก็บอกว่าพี่น้องดึงแขนพี่จะเรียกพวกทำไมพี่คุยกับผมดีๆเพราะหนูมองแล้วว่าอยู่ไม่ได้แล้วถ้าคนแบบนี้คือไม่ขอโทษแล้วจะทำร้ายหนูหนูย้ายออกดีกว่า
อืม แล้วทำไมมันถึงตาย
อันนั้นผมไม่รู้เหมือนกัน
หนูก็ไม่รู้พี่เพราะหนูไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นคุณหนูจะย้ายออก
เราไม่เห็นเหรอตอนนั้นไม่เห็นเหรอ
ไม่ครับ
มันชุลมุนเลยพี่แล้วหนูหันมาก็คือ
มันชุลมุนครับผม
มองไม่ทันหรือว่าไงไม่
แต่หนูเห็นที่ว่าน้องต่อยก่อนอ่ะใช่น้องต่อยเสร็จแล้วเขาก็ต่อยกับน้อง
อ่า อ่าอ่า
คือตามข่าวแจ้งว่าผู้ตายเนี่ยถูกแทงด้วยแต่ว่าข่าวนี้ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังดูเนี่ยผู้ตายเนี่ยถูกกระทืบว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
ทั้งต่อยทั้งเตะนี่นะครับเรื่องนี้ตำรวจว่าอย่างไร พันตำรวจโทกรพงศ์สุขวิสิทธิ์รองผู้กำกับสืบสวนโรงพักบางละมุง ก็บอกว่าเนี่ยนะฮะได้ทำรายงานเรื่องนี้สืบสวนส่วนคู่กรณีเนี่ยของผู้ตายยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะส่วนผู้ก่อเหตุนะครับที่เหลือจากนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของตำรวจจะสืบสวนในทางลึกกันต่อไปนะครับบางคนเนี่ยเจอแล้วนะฮะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าหลบหนีไปซึ่งก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและก็ขออนุมัติศาลในจังหวัดพัทยาเพื่อออกหมายจับผู้ก่อเหตุกันต่อไป
ครับ
ค่ะ